คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน พี่ฟอนมารายงานตัวกับรายการ คิดสนุก ได้เวลาสนุกกับทุกความคิดแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพี่ฟอนจะชวนเด็กๆทุกๆคนสนุกกับ ศิลปะสนุกๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปวาดรูปและทำงานศิลปะด้วยกันนะคะพี่ฟอนจะชวนเด็กๆเตรียมความพร้อมให้กับ มือของเราก่อนด้วยการตบมือค่ะ และแน่นอนไม่ใช่ตบมือธรรมดา เราจะตบมือเป็นชุดค่ะ ชุดในการตบมือวันนี้นะคะ เด็กๆ เราจะทำแบบนี้ค่ะ ตบมือ ตบไหล่ ตบมือ ตบอก ตบแบบนี้นับเป็น1ชุดนะคะ เราจะมา ตบมือไปพร้อมๆกันทั้งหมด3ชุดค่ะ เด็กๆทุกๆคนพร้อมไหมคะ เตรียมตัวนะ เรามาตบมือพร้อมๆกัน3ชุดไปด้วยกันเลยค่ะ 1 2 3 ตบมือ ตบไหล่ ตบมือ ตบอก ตบมือ ตบไหล่ ตบมือ ตบอก ตบมือ ตบไหล่ ตบมือ ตบอก ใช่แล้ว นี่ค่ะก็เป็นการสั่งร่างกายของเราให้ทำตามจังหวะเป็นชุดๆค่ะ ลองฝึกดูนะคะ ว่างเมื่อไหร่ลองทำเมื่อนั้นอาจจะกำหนดชุดการตบมือของเด็กๆเองก็ได้นะคะ และตอนนี้นะคะพี่ฟอนก็เชื่อว่าเด็กๆทุกๆคนพร้อมแล้วที่จะมา วาดรูปไปพร้อมๆกับพี่ฟอนค่ะ วันนี้พี่ฟอนจะชวนวาดรูปม้ากับลา เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ดินสอกระดาษแล้วก็สี แล้วก็ตามพี่ฟอนมาเลยค่ะ นี่พี่ฟอนอยู่ที่โต๊ะของศิลปะสนุกสนุกแล้วค่ะ เด็กๆค่ะเรามาวาดรูปไปพร้อมๆกันและสังเกตไปด้วยกันนะคะ ว่าม้ากับลา มีความคล้ายกันตรงจุดไหนบ้างค่ะ พี่ฟอนจะชวนวาดม้าก่อนนะคะ ม้ากับลาเนี่ยพอวาดเสร็จเรามาดูส่วนที่แตกต่างกันนะ เริ่มจาก เส้นโค้งคล้ายๆตัว C ค่ะเด็กๆแบบนี้ แต่จะลาดๆหน่อยนะคะ เป็นส่วนของหน้าของม้าของเราค่ะ จากนั้น มีม้าพี่ฟอนขอหน้าม้าด้วยค่ะ ก็คือขนบริเวณหัวของม้านั่นเอง แบบนี้ แล้วเด็กๆก็เติมหูด้านหลัง แล้วก็เติมหูด้านข้าง แล้วก็ลากคอยาวๆลงมาเลยค่ะ นี่ เติมฝั่งนี้ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นส่วนตัวของม้าละค่ะ เด็กๆลากเส้นเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้ง แล้วก็ยาวลงมาแบบนี้ ลากเส้นต่อลงมา ยาวลงมา พยายามให้เส้นนี้กับเส้นนี้จบใน ตำแหน่ง ระดับเดียวกันนะคะ เด็กๆคะม้าของเรามีกี่ขาคะ ใช่แล้วค่ะ 4 ขา มาค่อยๆวาดขาของม้าด้วยกันเลยค่ะ พี่ฟอนจะวาดขาจาก3ขาก่อนนะ แล้วก็จะค่อยเพิ่มอีก1ขาที่ข้างหลังแบบนี้ค่ะ เพราะว่าพี่ฟอนจะซ้อนขาอีกข้างนึงไว้ข้างหลังแบบนี้ค่ะ ม้าของเราก็จะดูมีมิติยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เติมเส้นแบ่งระหว่างขากับส่วนเท้าของ ม้าด้วย ต่อไปมาวาดรูปหางของม้ากันค่ะเด็กๆ หางของม้านะคะวาดไม่ยากเลย เหมือนเขียนสระอาต่อๆกันหลายๆตัวแบบนี้ค่ะ นี่โค้งแบบสระอา แบบนี้ค่ะ ได้แล้วหางของม้า แล้วก็เติมคนแผงคอ ด้วยเส้นหยักๆแบบนี้ จากนั้นม้าของเรายังขาดหน้าตา เติมตาสองข้าง เติมเส้นโค้งๆแบ่งจมูกกับปากนิดนึง แล้วก็ลากเส้นโค้งขึ้นมาเป็นปาก เรียบร้อยแล้วค่ะ วาดม้าเสร็จแล้วอย่าลืมตัดเส้นด้วยปากกาเมจิก เส้นของเราจะได้ชัดเจนขึ้นค่ะ
ต่อไปนะคะเรามาวาดลากันค่ะเด็กๆลาเนี่ยจะตัวเตี้ยตัวเล็กกว่าม้านิดนึงค่ะเริ่มต้นคล้ายๆม้าเลยค่ะเริ่มจากส่วนปากก่อนพี่ฟอนจะวาดลาหันหน้าหาม้านะคะ แบบนี้ แล้วก็มี ขนตรงหน้าเหมือนกัน
ลานะคะเด็กๆมีหูที่แตกต่างกับม้าค่ะลาจะหูยาวกว่าม้าเด็กๆลองวาดหูของลาแบบนี้ดูเลยค่ะ นี่จะยาวกว่าแบบนี้นะคะจะหูตั้งหรือหูตกก็ได้นะแล้วแต่ว่าเด็กๆอยากวาดยังไง และลาก็จะคอสั้นกว่า
และเด็กๆก็เติมส่วนตัวของลาแบบม้าเลยขาลาเนี่ยก็จะสั้นกว่าม้านิดนึงนะคะ พี่ฟอนวาด3ขาก่อนแล้วก็เติมขาข้างหนึ่งข้างหลัง แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เติมเส้นแบ่งที่เท้าเหมือนกันเลยค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งที่ลากับม้าไม่เหมือนกันก็คือส่วนของหางค่ะเด็กๆวาดหางของลาแบบนี้นะคะ ลากเส้นออกมาก่อนแล้วก็เติมพุ่มๆเป็นเส้นๆตรงนี้ที่ส่วนปลายแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีขนแผงคอนิดนึงเหมือนกันค่ะ ลาของพวกเรายังขาดหน้าตา แล้วก็เส้นแบ่ง ตึ้ง
วาดรูปเสร็จแล้วตัดเส้นและระบายสีให้สวยงามได้เลยค่ะเด็กๆ
เสร็จแล้วค่ะเด็กๆม้าและลา เด็กๆดูสิคะหูแตกต่างกันคอแตกต่างกันหางแตกต่างกันและขนาดตัวก็ไม่เท่ากันค่ะ ทีนี้ก็มาระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ม้าและลาของพี่ฟ่อน โอ้โห น่ารักมากๆเลย เด็กๆ คะ วันนี้พี่ฟ่อนมีผลงานของสมาชิกคิดสนุกส่งมาอวดด้วยค่ะ ว่าเขาก็วาดลากับม้าเหมือนกัน เราไปดูผลงานของเขาด้วยกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะพี่ฟันมาและลาของหนูน่ารักมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่ฟันมาและลาของหนูวาดไม่ยากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่ฟันมาและลาของพอตเตอร์ เสร็จแล้วค่ะพี่ฟันมาและลาน่ารักมากๆเลยค่ะ
ผลงานของสมาชิกคิดสนุก ปริม แซมมี่ พอตเตอร์ แล้วก็โปรดปราน น่ารักและสวยงามทุกผลงานเลยค่ะ เป็นม้ากับลาที่ยอดเยี่ยมมากๆ ขอบคุณที่ส่งผลงานมาอวดพี่ฟ่อนนะคะ วันหลังส่งเข้ามาใหม่เยอะๆนะคะทุกๆคน และเด็กๆทางบ้านคะพวกเราก็วาดรูปม้ากับลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะพี่ฟ่อนจะชวนให้เด็กๆทางบ้านไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันกันค่ะ เราไปดูด้วยกันนะคะว่าวันนี้ สมาชิกคนเก่งคนไหนที่มาเป็นสมาชิกคิดสนุกประจำวัน
สวัสดีค่ะ หนูถิงถิง สมาชิกคิดสนุกหมายเลข 129 ค่ะ วันนี้ถิงถิงก็จะมาพูดหัวข้อเรื่องศิลปะของฉันค่ะ นี่เลยค่ะ ภาพวาดของถิงถิง เห็นไหมคะ ว่าสัตว์ทุกตัวบนภาพนี้ค่ะ อ้วนๆน่ารักน่ารักเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีสัตว์ที่ไม่ว่าจะเป็น หมู กระต่าย เม่น นก และอีกมากมายหลายชนิดบนภาพวาดของถิงถิงแผ่นนี้เลยค่ะ การที่เราวาดภาพเนี่ยจะทำให้เราไม่เครียด ผ่อนคลาย มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็ฝึกทักษะการวาดภาพไปในตัวด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ คือศิลปะของถิงถิง และศิลปะของเพื่อนๆล่ะคะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย อย่าลืมมาเล่าให้ถิงถิงฟังบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกถิงถิงหมายเลข 129 มากๆเลยค่ะ เป็นสัตว์นานาชนิดที่น่ารักมากๆ อ้วนๆ กลมๆ เด็กๆทางบ้านที่ดูอยู่ ลองวาดภาพแบบถิงถิงดูนะคะ พี่ฟ่อนเชื่อว่าต้องได้สัตว์ที่น่ารักออกมาเช่นเดียวกันเลยค่ะ และถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ อยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุกบ้างนะคะ อยากมาเป็นสมาชิกประจำวัน หรืออยากส่งผลงานศิลปะมาอวดพี่ฟ่อนในช่วงศิลปะสนุกๆ เด็กๆสามารถสมัครมาเป็นสมาชิกได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ พี่ฟ่อนรอต้อนรับเด็กๆทุกๆคนนะคะ สมัครเข้ามาเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของคิดสนุก สนุกคิดแล้วค่ะเด็กๆ พวกเราจะกลับมาสนุกกันใหม่แน่นอนที่นี่ทุกๆเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ทาง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 ค่ะ อย่าลืมกลับมาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้พี่ฟ่อนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย